รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนะครับรับคนไทย 54 คนนะครับหลังจากที่กัมพูชานั้นมีการส่งกลับคนไทยที่ถูกจับกุมในข้อหาลักลอบทำงานผิดกฎหมาย คือหลอกลวงเหยื่อนะครับทางโทรศัพท์ โดยรอรับที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดครับ นายพีระเอี่ยมสุนทรรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดพร้อมด้วยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินที่ 182 รอรับ 54 คนไทยนะครับแบ่งเป็นชาย 31 คน หญิง 23 คน หลังจากที่กระทรวงการต่างประเทศได้รับแจ้งจากสถานเอกอัครราชทูตณกรุงพนมเปญว่ามีทางกัมพูชานั้นมีความประสงค์จะส่งกลับคนไทย ซึ่งถูกจับกุมในข้อหาลักลอบทำงานผิดกฎหมาย คือหลอกลวงเหยื่อทางโทรศัพท์นะครับในจังหวัดศรีหนุ ราชอาณาจักรกัมพูชาจำนวน 54 คน โดยทั้งหมดนะครับได้มีการนั่งรถทัวร์ของเจ้าหน้าที่กัมพูชาจำนวน 2 คัน จากนั้นนะครับได้ให้คนไทย 54 คน ตรวจร่างกายเพื่อที่จะป้องกันโรคติดต่อ และทำการคัดกรองผู้เสียหาย จากการค้ามนุษย์ตามกลไกการส่งต่อระดับชาติ โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองครับก็คัดกรองคนไทยทั้ง 54 คน ไปยังกองร้อยอาสาดินแดนนะครับจังหวัดตราด เพื่อที่จะรอดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป